เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้จะเข้าไปถึง กลางปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียว อีกไม่นานก็สิ้นปีอีกแล้ว วันนี้ผมเพิ่งเตรียมเอกสารต่างๆ เพราะว่าในอาทิตย์นี้มีภารกิจต้องไป สอน วิชาสงครามก่อการร้าย ให้กับนายทหารนักเรียนโรงเรียนผู้คับฝูงครับ ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยไป แล้วก็ มีงานของวิทยาลัยในเรื่องการวิจัย ที่จะต้องทำสะสางให้เสร็จภายในเดือนนี้เช่นกัน พอดีมีเวลาสักครู่หนึ่ง ก็ไปนั่งอ่านนู่นอ่านนี่ คือผมมีความรู้สึกมาตั้งนานแล้วนะครับว่า ทำไมคนไทยยุคหลังเนี่ย ไม่รู้อะไรเรื่อง ไทยเลยแม้แต่น้อย ภาษาไทยก็ใช้กันผิดผิดพลาดพลาด คำที่สมัยผมเด็กๆไม่มีใครใช้ผิด เดี๋ยวนี้ก็ใช้ผิดกันจนตั้งเป็นล่ำเป็นสัน แม้แต่จะเป็นสำนักข่าว ที่มีชื่อเสียงและมีขนาดใหญ่ก็ตาม คำตื้นๆพื้นๆ เช่นคำว่าได้ ดันใช้ไม้ม้วนสะกด น่าอเนจอนาถจริงๆ ไม่มีใคร คอยสอบทานเลยหรืออย่างไร บรรณาธิการข่าวเนี่ยมันเอาไอ้เด็กกะโปโลที่ไหนมาเป็นบรรณาธิการถึงปล่อยภาษาบ้าๆบอๆอย่างนี้ออกมาได้ ไม่นับการใช้สำนวนผิด การพาดหัวโกหกตอแหล ทั้งนั้นที่ในเนื้อความนั้นไม่ได้มีเพียงนั้นเลย เพื่อต้องการหลอกลวงผู้คนให้เข้าไปอ่านเท่านั้นเอง และเนื่องจากไม่มีความรู้เรื่องภาษาไทย การเขียน ไวยากรณ์ก็ผิด คุณศัพท์ผิด ทุกอย่างเนี่ยเห็นแล้วน่าหงุดหงิดแล้วก็สะท้อนใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะว่ามันก็คือเศษเสี้ยวของวัฒนธรรม ภาษาแต่ละคำนั้นก็คือวัฒนธรรมไทย ถ้ามันพินาศย่อยยับไปทีละคำทีละคำ วัฒนธรรมไทยก็ถูกกัดกร่อนลงไปทุกทีทุกที และในที่สุดเราก็ไม่เหลือรากเหง้าใดๆอยู่เลยแม้แต่น้อย นี่ขนาดเรามีกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นมาทั้งกระทรวง ผมก็ไม่ทราบว่ามันทำอะไรอยู่ ไอ้เจ้ารัฐมนตรีมันทำอะไรก็ไม่รู้ ความเละเทะเกิดขึ้นทั่วไป อันนี้ไม่นับความวิบัติของการศึกษาไทย ซึ่งรับผิดชอบโดยกระทรวงศึกษาธิการและสถาบันครอบครัว ซึ่งไม่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังได้นะครับ ผมก็เลย ทำรายการ อนุกรมชุดคิดผิดคิดถูก นำเสนอมาหลายตอนแล้วแหละ วันนี้อยากจะพูดในหัวข้อเรื่อง น่าเกลียดน่าชัง น่าเกลียดน่าชังเนี่ย ผมก็ได้ยินมาจำความได้แล้วครับ เวลาผู้ใหญ่เนี่ยชมผมสมัยผมเด็กๆผมน่ารักนะครับไม่เหมือนเดี๋ยวนี้แล้วครับ ผู้ใหญ่ก็ชมบอกว่าโอ้น่าเกลียดน่าชัง แต่ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นน่ารักน่าชัง ซึ่งมันไม่มีความหมายเลยเลยครับ นี่แหละครับก็คือการกลายพันธุ์เพราะว่าเราไร้ราก เราไม่รู้ว่ารากมันมาได้อย่างไรคำคำนี้มาได้อย่างไร ก็เหมือนกับศาสนาพุทธเนี่ย ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนา ของคนไทยเป็นศาสนาของแขกคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในพื้นที่ประเทศเนปาลและอินเดียปัจจุบันนี้ ในอดีตมันไม่มีประเทศ ดังนั้นจะไปบอกว่าท่านเป็นชาวเนปาลชาวอินเดียไม่ได้หรอกครับท่านก็เป็นชาวเมืองเพราะว่าความคิดเรื่องประเทศเนี่ย เป็นความคิดของฝรั่งที่เรียกว่า nation state เมื่อก่อนก็มีแค่นครรัฐ คนเมืองไหนก็บอกว่าเขาเป็นชาวเมืองนั้น พระพุทธเจ้าท่านอยู่กบิลพัส เขายังไม่ขีดเส้นแบ่งประเทศเหมือนในยุคหลังนี้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ นำพุทธศาสนาเข้ามาในเมืองไทยในยุคสุโขทัยประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ตอนนี้คนไทยเนี่ยมันไม่รู้จักพุทธศาสนาใช่ไหม คนไทยนับถือผี ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เราคงเส้นคงวาเราจงรักภักดีต่อผี เราไม่รู้จักพุทธและเราก็ไม่เคยนับถือพุทธจนปัจจุบันนี้หลายคนก็ถูกหลอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธที่จริงไม่ใช่ ประเทศไทยเป็นเมืองผี ดังนั้นเมื่อศาสนาพุทธมาจากเมืองแขกเข้ามาสู่แผ่นดินนี้ ก็เจอผีซึ่งเป็นเจ้าถิ่น ตอนนี้ก็ ศาสนาพุทธเนี่ยสู้ผีไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า ศาสนาพุทธเนี่ย พร้อมจะถูกทำลาย ง่ายที่สุดเนื่องจากไม่มีข้อบังคับอะไรใครอยากนับถือก็นับถือใครอยากเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็อย่าเชื่อใครจะเชื่อแล้วเอามาหากินอย่างไอ้เจ้าสมปองไพรวันอะไรพวกนี้มันก็เอาไปกันใช้กันไปหาประโยชน์ของพวกมันไป อันนั้น ผีในดินแดนสุวรรณภูมิก็กระโดดเข้าสิงศาสนาพุทธก็กลายเป็นพุทธผสมผี ภาษา ที่เป็นภาษาทางพุทธศาสนา เมื่อมาใช้ในภาษาไทยความหมายกลับตรงกันข้ามกันเลย ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนคำว่าวิญญาณ ชาวบ้านนี่นะ พอพูดถึงวิญญาณต้องนึกถึงผีทุกที เพราะว่า เราคุ้นเคยกับผีไงครับ แต่ความหมาย ทางพุทธศาสนาวิญญาณก็คือธาตุรู้ เรามีอยู่สามธาตุด้วยกันนะครับที่ทำให้เราเนี่ย รับข่าวสารจากนอกร่างกายเข้ามาสู่จิตใจของเราได้เนี่ยนะ ก็คือ ธาตุกระทบ ธาตุรับและธาตุรู้ ธาตุกระทบก็คือรูป หรือนาม เช่น มีคนเดินมาเรา นี่คนนี่คือสัญญาใช่ไหมที่จริงแล้วไอ้นั่นก็คือ ผลรวมของไอ้ของแข็งมหาทูตทูปสี่ดินน้ำลมไฟนั่นแหละ แต่เรามองว่าเราอดีตเราเคยรู้ว่าไอ้นี่คือคน แต่ว่าไอ้เดียวนี่เดินมาไอ้นี่เป็นธาตุกระทบมากระทบอะไร มากระทบกับ จักขุ ประสาท จักขุประสาทนี่ยังไม่รู้นะก็คือตาของเรา นี่พอ รูปมากระทบจักขุประสาท สิ่งที่ทำให้เรารู้คือจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณนี่แหละ เราก็จะแปลแปลความหมายอ้อไอไอไอภาพสีอย่างนี้นะ สูงต่ำดำขาวขนาดนี้นั่นคือมนุษย์คือคน ดังนั้นนี่คือวิญญาณเรียกว่าจักขุวิญญาณ มีรูป คือเสียง มีเสียงเพลงเปิดมาดังลั่นเลยวัดสารแดงเนี่ยมาก่อนชอบเปิดเพลงหนวกหูเหลือเกิน มากระทบ โสต ประสาท เพราะ รูปคือเสียงมากระทบโสตประสาท สิ่งที่ทำให้เรารู้คือโสตวิญญาณ เราบอกเออเสียงมากระทบแล้วนะที่จริงนะไอ้โสตประสาทมันแค่รับเฉยๆนะมันยังไม่รู้ไอ้รู้คือโสตวิญญาณฉะนั้นวิญญาณก็คือการที่เรารู้ สิ่งที่มากระทบ อายตนะของเรา อันนี้พอเราคนตายบอกว่าร่างไร้วิญญาณ ก็คือไร้การรับรู้แล้ว เราจะเอาไฟไปเผาเอาศพเขาไปเผาในเมรุเนี่ย กายประสาทเขา ไม่มีแล้วเพราะมันพินาศไปหมดแล้วดังนั้น กายวิญญาณก็ไม่มีเขาก็ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เจ็บไม่ปวดอะไรทั้งสิ้นเพราะไม่มีธาตุรู้อยู่แล้ว นั่นคือความหมายคำว่าร่างไร้วิญญาณแต่ชาวบ้านไปแปลว่าไร้วิญญาณก็คือผีมันออกจากร่างเพราะเรานับถือผียังไงเราก็ซื่อสัตย์ต่อผี เราภักดีต่อผีเป็นที่สุด เราก็เลยแปลผิดผิดถูกถูกเละเทะไปหมดเลย วิญญาณก็กลายเป็นผีไปเลยทั้งที่ผีในพุทธศาสนาไม่มี เรามีแต่จิต มีแต่ สัตว์ในสามสิบเอ็ดภูมิเป็นต้นไม่มีผี บางคนบอกว่าโอ้เนี่ยตายไปแล้วนะผีจะไปเล่ร่อนยังไม่เกิดโถ่เอ้ยตายปุ๊บเกิดปั๊บ ทันทีครับไม่มีช่องว่างไม่ใช่แหมตายแล้วยังมี ช่วงปิดเทอมเว้นวรรครอไปเกิดโธ่ ไอ้นั่นคือความคิดแบบผีผีไงครับเพราะเราชื่อผี แต่เขาจะไปเกิดเป็นอะไรเกิดคือปฏิสนธิใช่ไหมจะไปปฏิสนธิเป็นเทวดาจะเป็นปีศาจจะเป็น อสุรกายเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรกหรือเป็นเดรัจฉานอันนี้ไม่มีใครรู้แล้วแต่ชนกกรรม ที่จะนำเขาไปเกิดแต่เขาเกิดปุ๊บทันทีเลยนะ จุติก็คือตาย จุติปั๊บ ปฏิสนธิปุ๊บทันทีไม่มีช่วงว่างไม่มีไอ้พี่ จุดธูปจุดเทียนอัญเชิญวิญญาณบ้าบอกว่าแตกอย่างรายการคุณพุทธเขาพูดทุกวันไอ้ใครตายก็มาเชิญวิญญาณไปเนี่ยแล้วเธอไปหมดเพราะว่ามันเอาผีไปผสมพุทธ แล้วผีชนะไงครับแล้วพอเราไม่รู้รากเหง้าแล้วเราเอาความคิดพื้นๆเข้าไปผสมมันเลยเละตุ้มเป๊ะไปหมด เอาละครับกลับมาหัวข้อวันนี้ดีกว่านะ น่าเกลียดน่าชัง ทำไม เวลาชมเด็กก็ต้องชมว่าน่ารักน่าชังสิถึงจะถูก อ้าวแล้วน่ารักกับน่าชัง ท่านลองเอาสติพิจารณาสักนิดเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมล่ะ แล้วน่ารักก็มันจะน่าชังได้ยังไง แล้วถ้ามันน่าชังมันจะน่ารักได้ยังไง มันไม่มีที่มาไม่มีความหมายเลย แต่ที่เขาใช้สำนวนว่าน่าเกลียดน่าชังมันมีที่มาครับ ที่ผมเล่าเรื่องผีมาซะตั้งแต่ต้นเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วครับ คือในอดีตเนี่ยนะ การตายของเด็กๆทารกเนี่ย มีมากเพราะว่าการแพทย์สุขภาพอนามัยไม่ดีใช่ไหมทุกท่านก็รู้ดี มารดาบางคนเนี่ยก็ตายทั้งนั้นที่ยังไม่ทันคลอดเลยเขาเรียกว่า ตาย ทั้งกลม ไม่ใช่ตายท้องกลมอย่างที่บ้าๆบอๆมั่วกันนะ ตายทั้งกลมคือตายทั้งทั้งที่พุงยังกลมอยู่ก็คือมีเด็กอยู่ในท้องก็เรียกว่าตายทั้งกลม แต่ตายท้องกลมเนี่ยไม่มีความหมายมันไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่สำนวนไทย ไปพอ สุขอนามัยไม่ดีคลอดเด็กออกมาแล้วเนี่ยทีก็เด็กก็ตายไปเนี่ยเขาก็มีความคิดเอาเรื่องผีไปจับ มีผีชนิดหนึ่ง เรียกว่าแม่ซื้อ แม่ซื้อนี่นะ เหมือนกับ ผีเป็นผีผู้หญิงทำนองนั้นแหละแล้วชอบเด็ก ที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูคือชอบเอาเด็กไปเลี้ยง เขาก็คิดว่าที่เด็กตายเนี่ยก็เพราะแม่ซื้อเอาไปเนี่ยแม่ซื้อก็คือว่าวิญญาณไอ้คือคือผีประเภทนี้ ที่ชอบเด็กๆเนี่ย ก็จะเอาเด็กไปแต่ว่าต้องเป็นเด็กที่น่ารักนะต้องเป็นเด็กที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดังนั้น ถ้าหากใครไปชมเด็กว่าโอ้เด็กคนนี้น่ารักจริงเดี๋ยวแม่ซื้อมันได้ยิน มันก็จะมาดูไหนไหนคนไหนน่ารักไหนไหนเอาไปให้ฉันไปอยู่กับฉันดีกว่าเถอะน่ารักนี่นะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้แม่ซื้อ มันสนใจ แล้วก็หลอกแม่ซื้อด้วยให้มันไปที่อื่นซะ เวลาชมเด็กก็ชมว่าโอ้ยแต่นี่น่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน พอแม่ซื้อแม่ซื้อมันอยู่แถวนั้นใช่ไหมมันได้ยินอ๋ออ๋อน่าเกลียดน่าชังเออไม่เอาเว้ยไม่เอาละเด็กน่าเกลียดเอาไปทำไม ไม่เอาไปเอาที่อื่นดีกว่า เพิ่งจะเป็นที่มาของคำว่า น่าเกลียดน่าชังที่เขานำมาใช้ชมเด็กๆ ที่สวยที่น่ารักที่น่าเอ็นดูเพราะเหตุนี้ครับ รากเหง้าไทยเนี่ย ถ้าเราศึกษาเข้าใจเราจะรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ประวัติศาสตร์ พื้นฐานขนบธรรมเนียมประเพณีของเราทุกเรื่องมันมีที่มาที่ไป เพียงแต่ว่าเรามีความรู้หรือไม่ แล้วมองตามสภาพความเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเรามีความรู้นะ เราจะสนุกกับการมองสังคมไทย เพราะเรารู้ว่ารากเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นผลเป็นอย่างนี้ เพราะเหตุเป็นอย่างนั้นนั่นเอง วันนี้ก็เอาแค่คำเดียวกันละกัน ที่จริงมีเป็นร้อยเป็นพันคำ ผมเล่าเป็นปีๆก็ไม่จบหรอกครับ เพราะคนสมัยนี้เนี่ย บอกตรงๆนะครับ แทบไม่รู้อะไรเรื่องไทยเลยแม้แต่น้อย สำนวนไทยเอามาใช้ผิด แทบจะเป็นส่วนใหญ่ ถอยถอยหลังเข้าคลองก็ดันมาใช้เป็นถอยหลังลงคลอง ติดหลังแหมาพูดเป็นติดร่างแห ที่มันผิดอย่างเงี้ย เพราะมันไม่รู้ว่าที่มาของสำนวนนี้คืออะไร ถ้าท่านสนใจผมจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังครับ ว่าสิ่งที่ผิดมีมากเหลือเกิน แต่ที่เรียนแล้วคุยกันเป็นปีก็ไม่จบแล้วครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเหนื่อยผมเตรียมการบรรยายให้เรียนผู้ฝูงเนี่ย เกือบครึ่งค่อนวันแล้วล่ะ ก็เพียงแต่ท้วมๆไม่อยากให้ขาดตอนครับ เพราะว่าถ้าหากเรารู้วัฒนธรรม รู้รากเหง้า ของพวกเราเนี่ย เราจะมีความรักประเทศไทย เราจะมีความหยิ่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เราจะไม่โง่เหมือนไอ้สมุนไอ้ตีสารเลวชั่วช้า ที่มันไม่รู้อะไรเลย มันยังถูกไอ้ตีหลอกไงครับ นั่นแหละครับคือภารกิจของผมที่ต้องนำมาชี้ เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องความเป็นมาของไทย การศึกษามันไม่สอนประวัติศาสตร์ช่างมัน ผมจะสอน กระทรวงวัฒนธรรมมันไม่รู้เรื่องวัฒนธรรม ช่างมัน ผมรู้อะไรผมก็จะเล่าให้ฟัง เพื่อดำรงประวัติศาสตร์ไทย ดำรงวัฒนธรรมไทยเอาไว้ครับ ใครไม่ทำอะไร ช่างมัน เราทำอะไรได้ เป็นเรื่องของเรา เราต้องทำ สวัสดีครับ